ตัวใหม่ครับ ของเล่นชิ้นใหม่ มาอีกแล้ว จับได้บ่อยเหลือเกิน นี่ พี่โอไม่ถือหน่อยครับ
ไม่เอา กลัว
เออนั่น
ไม่เอา กลัว
เอ๊ะ โผล่มาหน่อยเฮ้ยนั่น
ขนาดมันอยู่ข้างในยังกลัวเลย
เล่นเป็นของเล่นเลย
เออนี่ไงแผลแล้วแผลแล้วนะ
เอาต้อมจับให้ดูหน่อยครับ
นี่เรื่องดอกจานดูข้างหลังนี่พี่นี่ข้างหลัง
นั่นนะครับ เจอบ่อยมาก อีกตัวแล้วครับ อันนี้น่าจะประมาณลูกมันนะสัก น่าจะ10 วันน่าจะได้10 วัน มีอีกครับ
มีลูกมีลูก
อ๋อมีลูกด้วย นี่ในขณะจับใช่ไหม
ใช่
โอ้
ดูอะไรกันอ่ะ
โอ้
ในนะเห็นหนังยังเห็นยัง
อุ้ย ที่ไหนอะนะ
อยู่เห็นบอกอยู่บ้านตรงนี้ครับ
จับที่ได้ที่ไหน
สวนข้างหลัง
เหรอโอ้ยเหี้ยน่ะตัวแค่นี้แม่งดูดิ
พูดจาไม่เพราะนะ
แผ่แม่บ้าด้วย
ยิ่งตัวเล็กก็ยิ่งพลิกแรงที่ยอด
ดูดิ ดูดิ ดูแผ่แม่แบ้เลย
แม่แบ้
แล้วแม่มันจะอยู่ไหนเนี่ย
ตอนนั้นเห็นมันกินกบอยู่แถวๆนี้โอ้
แผ่แม่แบ้
คอ
ดูดิ มันฉก
ฉกด้วย
สู้มือด้วย
ดูดิ
โอ้โหนั่นโอ้โห
ตัวขนาดนี้ยังสู้ สวยดีนะ ไปเอาของ
โอเคอ่ะ ไปกลับลกกลับพงเหมือนเดิมปล่อยกลับธรรมชาติ